สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ นะวันนี้ก็ จะพาน้องมุกนะไป เดินเล่น ไปเดินเล่นไปหา อาหารหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรารอดูนะว่าจะไปทางไหนกัน นะไปทางไหนไปทางไหน นะออกมาท่ามกลางสายฝนนะนี่ นะสายฝนโปรยปลาย เบาๆนะเบาๆแต่ว่าฟ้านี่ มืดตึ๊บ ทางนี้สว่างอยู่ นะแต่อีกทางหนึ่ง มืดมาแล้วนะมืดมาแล้วค่ะแม่ มืดมาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลยไปต้น ต้นถ่อนนะต้นถ่อนต้นประจำ ที่น้องเขาชอบกิน นะตอนนี้แก่หรือยังเนาะ เอาให้ใบ <laughs> เดินขาพลิก <laughs> คันนาคันนาน้อยๆนะน้องมุกสามารถเดินได้อยู่นะ เอาเอาสะดุดขาตัวเองละทีนี้ อุตส่าห์ชมนะเนี่ย มืดตึบมืดตึบมาแล้วนะคะ นี่เตาถ่านของแม่ควานนะเตาถ่าน นี่หนึ่งเตาสองเตาสามเตาเตาที่สามยังไม่ได้โกยเลย อากาศมันร้อนนะ ออกมาตากแดดไม่ได้ เอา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  พ่อควรเฮ็ดหยังนะพ่อควร พ่อควรเดินวางเพลิงแล้วนั่น เดินวางเพลิงแล้ว เอาเอาควายจะกลัวไหมล่ะทีนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่ ไล่ไล่ไล่อ่าไล่บ่าวแดงแล้วนะตอนนี้ <laughs> ไล่บ่าวแดงแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพราะเพราะดู <laughs> ดูสิ ตั้งหน้าตั้งตาไปไหนอะเลี้ยวไปเลย ไปไหนนั่นไปไหนนั่น รู้ไหมว่าจะไปไหนนั่น อ้ยา ทุ่งนากว้างใหญ่ นะอยู่หน้าบ้าน วันนี้อากาศดีนะอากาศดีไม่ร้อน <laughs> ไม่ร้อนนะเลยพาออกมา เหมือนรู้นะว่าจะไปทางไหนเหมือนรู้เนาะ ไปละไปแล้วไล่ไล่บ่าวแดง <laughs> ไล่บ่าวแดง <laughs> ใช่อะไรหรอกไล่บ่าวแดงนั่นนี่ <laughs> มืดหน่อยนะคะนะด้วย ท้องฟ้าที่ มืดมัว มืดมน เรามาปลูกหญ้าไว้ตรงนี้อยู่แต่ว่าไม่ค่อยเกิด ไม่ค่อยเกิดนะเป็นเพราะอะไรไม่รู้ อ่าเข้าเข้าเข้าลูกเข้า อ่าเข้าเข้า เข้าเข้าเข้าอ่าข้ามรั้วข้ามรั้วไปอ่ะหนีโรงเรียนบ่อยแน่ๆเลยแบบนี้นี่ ถนัด ตรงนี้ก็ น้ำก็ท่วมอยู่นะตรงเนี้ย ยาทำไมละหนำละหนำ ดูมืดมาแล้วนะ มืดมาแล้ว เดินอย่างเดียวนะ เดินอย่างเดียวไม่ได้หยุดทำอะไรหรอกไม่ได้หยุดกินยงกินหญ้าหรอก เดินนะสำรวจ ไม่ไปนะไม่ไปกินหญ้านะ โอ้อันต้น ต้นนี้โอ้มีลูกเลย ยังอ่อนอยู่เนาะแต่ว่ามีลูกแล้วต้นถ่อนนะนี่ต้นถ่อน ต้นถ่อนสองสามต้นตรงนี้น้องมุก ประควานตัดประจำ
สำหรับน้องมุก
ของคนเขาปลูกไว้นั่นแหละนะ
มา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 
อุ้ยลมมาแล้วเด้อน้องมุก
มามามา
กลับบ้านทันไหมเนี่ย
มามา มา
นะกลับ
เดินรังเล็มหญ้าอยู่มา
กลับบ้านทันไหมเนี่ย
มาไปไปขึ้นบ้านเดินไปไปไปที่ได้กลับบ้าน มา
อุ้ยดูฟ้า
มาเร็วเร็ว
ฟ้านี่ฟ้าลมนะไม่ใช่ฟ้าฝนฝนฟ้า
เร็วเร็ว
อ่าขึ้นต้นไม้ก่อนขึ้นต้นไม้ก่อน
มาตัวไหนตัวไหนตัวนู้นตัวนี้ ตัวนู้นไหนตัว
เอาต้นโน้นบ่
อ่ะพวกพวกใหญ่
ว้า
พวก ยกขาพวกไอ้ไอ้
ไอไอไอ
พวกบนทุ่ม
ไอ
ยกขาพวกมึงยกขาพวกพวก
น้ำมุก ขี่ข้ามไปไม่เป็นนะนี่
ยกขาพวกมึง
เอออย่างนั้นแหละเออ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 
ทำสร้างบ่ฮู้จักเฮ็ดเลย
เออ เอออย่างนั้นแหละ เอาแล้วมะควานจะไปยังไงล่ะทีนี้ ลมก็แรงนะ ฝนจะตก
หมดหมดหมด
ไปทางนี้แหละ จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวหาทางออกก่อนนะแม่ควัน
ยศกางเกงเลยนะการยศ
นี่ออกมาได้แล้วนะ ฝนก็มาลมก็มานะคะ พอควานขึ้นดีๆนะ ดูบันไดพ่อควานหน่อย อ่ะ ใช้กำลัง <laughs> ดันขึ้น อีกคนนึงก็สอย อีกคนนึงก็ขึ้น <laughs> นี่นะ ขึ้นต้นไม้นะ ตัดไปให้น้องมุกกินนะ อยู่บ้าน ลมก็แรงแรง อันน้องมุกชิมก่อน โอ้แม่ควานมายืนผิดที่แล้ว เดี๋ยว ย้ายที่ก่อน ทั้งฝุ่นทั้งไม้ ตกใจ
ยังอ่อนไปยังอ่อนไป
อ่อนไปนะ ดูแล้วแบบ ดูมองมาจากไกลๆเนี่ยคิดว่าแก่แล้ว
ไปไปน้ำคุณต้องตรงไหน
บกดกนาเจ้านึงเนาะ บกดกนาเจ้านึงเนาะ
รถนะ
โอ้เซ็งบนไหนบุญเถอะ
นะ
เซ็งบุญเถอะ คิดอยู่ว่า ตัดแล้วจะเอากลับบ้านยังไง ไอ้มันมีแตนเด้พ่อ แตนอ่ะ บินอยู่ข้างล่าง ไม่รู้บกมันอยู่ตรงไหนแต่เห็นมันบินอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ โอ้นี่โอ้ยางใหญ่เลยพ่อ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไม้เจ้านี่แหละฝั่งเนี้ย
โอ้นะ
ไม่ไม่ไม้ไผ่เนี่ย อู้ใหญ่ด้วย เจ้าจะลงยังไงล่ะทีนี้ อู้ ลงไหม ลงไหม
ไม่ไปไปเยอะ ยากแรกก็
เหรอ อุ้ยทำไมรังใหญ่เลยนี่ พูดให้คนกลัวแล้วนี่ <laughs> พ่อควานโดนต่อยไปวันนั้นเจ็บเจ็บ นู่นนะพ่อควานอยู่บนนู้นนะ โอ้ยรังแตน มาทำรังเมื่อไหร่เนี่ย ดีแต่วันนี้ลมนะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็ เต็มเต็ม ไหนสาวสวยหลบต้นไม้สมิดเลย สาวสวยหลบต้นไม้สมิดเลยนะนี่ สาวสวย สนุกไหมลูก วันนี้อากาศดีๆนะ พายุมา โอ้โห รังใหญ่ด้วยนี่ มันบินออกไหม ลงดีๆเด้อพ่อควาน อีกคนตัดข้างบนนู่นนะ อีกคนเก็บกินด้านล่าง <laughs> รับพ่อควานลงมาด้วยนะน้องมุก รับพ่อควานลงมาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะทิ้งกันนะ แตนต่อยพ่อควานนะ ขอถูต้นไม้แป๊บหนึ่งนะคะแม่ ขอถูต้นไม้แป๊บหนึ่ง นี่นะ โอ้ยไปปลิวไปติดต้นไม้ฝั่งนู้น นี่นะ ความสุขของช้างเนาะนะ แล้วก็เป็นความสุขของควานด้วย นะ ถึงจะลำบากนะ แค่ไหนก็ สู้ๆกันไปนะ อ่ะถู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  อ่ะถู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 สนุกจังเลยโอ้สนุกจังเลยอ่ะสนุกจังเลย สนุกจังเลยได้กินด้วยได้ถูต้นไม้ด้วยเอาคันคันคัน นี่นะ พ่อควานสู้ๆนะ ตัดอยู่ข้างบนนู่น ขาลงเนี่ยระวังนิดนึง น้องแตนรังใหญ่มากเลย เดี๋ยวเรา ช่วยกันเก็บ ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันตอนนี้ลมพายุมาแล้วเนาะ นะคะสำหรับ ท่านใดเนาะนะที่ชอบนะคะ คลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ช่องพังน้องมุก Family นะสำหรับคลิปนี้นะลาไปแล้วนะ อย่าลืม <laughs> อย่าลืมเข้ามานะรับชม นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ